สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สาม เดือน แปด ปี สองพันยี่สิบสอง วันนี้วันอะไรเนี่ย วันพุธ ตอนนี้ก็ทุ่ม ยี่สิบสี่ นาที เดี๋ยวผมจะเข้ามาจดบันทึก เก็บสถิติเอาไว้ดูเอง เดี๋ยวเข้าไปดู บี ที ซี ที่ Binance ก่อน บี ที ซี ที่ Binance ตอนนี้ก็ หลังจากที่ตอนนี้อยู่ที่ สองสามหกศูนย์แปด แล้วนะ ตีไปว่า สองสามหก อืม อันนั่นแหละ สองสามหกศูนย์แปด สำหรับ บี ที ซี ก็ขึ้นมาจากเมื่อวานที่ สองสองเก้า กว่ากว่า หรือเปล่า เมื่อวาน เออ ประมาณนั้นแหละ สองสองเก้า ก็ หลังจากที่คุณแนนซี่เธอ ออกจากไต้หวันไปแล้ว แล้วก็ พอเธอขึ้นเครื่องบินปุ๊บ บี ที ซี มันก็โดดขึ้นปั๊บ <laughs> โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ให้เธอไปพ้นๆไต้หวันน่ะ ตอนนี้ก็ไปที่เกาหลีใต้ไปแล้ว ไม่รู้ถึงหรือยังนะ ผมก็ไม่ได้ตามข่าวเท่าไหร่ ก็ บี ที ซี ก็โดดขึ้นมาหลังจากความกดดันเรื่องเรื่องนี้หมดไปก็ อืม จะถึง สองสี่ไหมเนาะคืนนี้ต้องดูแก๊งตีสามด้วยอีกทีว่าแก๊งตีสามว่าจะเอายังไง แต่ก็ ชั่วโมงนี้แนวต้านก็คงอยู่ที่ สองสี่ สำหรับผมนะ เพราะว่า เดี๋ยวมันขึ้นไปมันก็ต้องมีเด้งลงมาเป็นเรื่องปกติ มันคงไม่ขึ้นไปทะลุพรวดพลาด <laughs> เขาเด้งลงมาทำกำไรกันบ้าง เอ่อ มีอะไรอีกไหมสำหรับ บี ที ซี ไม่มี ก็รอดูมันขึ้นเอาแล้วกันคืนนี้ว่ามันจะไปได้ถึงไหน หลังจากคลายความกดดันเรื่องนี้ไป แล้วก็ไปดู Ethereum อี ที เอช เอ่อ อี ที เอช ก็ดีใจด้วย ก็ตอนนี้ อี ที เอช อยู่ที่ หนึ่งหกเจ็ดสี่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญ ก็ดูแนวโน้มก็น่าจะขึ้นไปต่อได้เรื่อยๆสำหรับ อี ที เอช โซหลังจากวันนี้โซมีข่าวว่า หลายกระเป๋าถูกดูดเงินออกไปก็ร่วงลงมาแต่ว่า สำหรับในกระดานเทรดเขาก็ ข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อ <laughs> พอมันลงมาก็มีคนรอช้อนซื้ออยู่แล้ว ไม่ต้องกลัว สำหรับโซ แล้วก็ไปดูแอปแอปแอปนี่แอปช่วงนี้แรง ใครจะลงค่าไม่สนค่าจะขึ้นอย่างเดียว อืม แอปนี้ถ้าถึงเวลาวันดีคืนดีมันก็ขึ้นได้เยอะอยู่นะ ไปดูเอเฮ้ยแอปอยู่ที่เท่าไหร่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้บอกราคา แอปอยู่ที่ เจ็ดจุดสองสามสามห้า อืม ตอนนี้ขึ้นมาอยู่ เจ็ดจุดสองสามสามห้า นะสำหรับแอป แล้วก็ เอ ดี เอ เอ ดี เอ ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดห้าหนึ่งสองหนึ่ง กลับมาอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า แล้ว ก็จะลงไหม ก็ต้องรอดูที่ บี ที ซี ก็อาจจะยากอยู่นะชั่วโมงนี้ แล้วก็ไปดูนี่ดีกว่า เหรียญแห่งมวลมนุษยชาติ วันนี้ก็จะเริ่มดันขึ้นมาที่ปัจจุบันอยู่ที่ ศูนย์ หายไปอีกตัวหนึ่งแล้ว กลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง สำหรับ Luna Classic นะ ศูนย์ สามตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเค มีอะไรสำหรับ Luna ไหม ไม่มี เดี๋ยวมันก็ขึ้นก็ลงอยู่แถวนี้แหละ ไปดูชิบะ ชิบะโนะ ชิบะโนะตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ตัว หนึ่งสองศูนย์เก้า หลังจากก็ขึ้นตาม บี ที ซี แหละ ไม่มีอะไรมาก ก็แต่ก็ยัง slow life ราคาก็ยังไม่พุ่งโดดไปเท่าไหร่ ประมาณนี้แหละครับ ตาม บี ที ซี เข้าไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปดู ยู เอส ที ยู เอส ที อยู่ไหนเนี่ย โอ้โห ไม่คิดจะขยับกับเขาเลยใจคอ โหดร้ายจริงๆ ตอนนี้ ยู เอส ที อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่สี่ อ่า ก็ยัง ยัง ยังไม่ ยังไม่ ยังไม่พุ่ง รอก่อน รอก่อน รอได้สำหรับ ยู เอส ที นะ โอเค ดูอะไรไหม ไม่ดูแล้ว ไปดู Baby Dog ที่กระดาน โอ เค เอ็กซ์ ดีกว่า Baby Dog โอ เค เอ็กซ์ ตอนนี้ขึ้นมา สองร้อยสิบห้า เออ ขึ้นมาหน่อยนึง หน่อยนึงจริงๆ Baby Dog ตอนนี้ อยู่ที่ ศูนย์แปด ตัว หนึ่งสองหกสาม สำหรับ Baby Dog ดูกราฟ กราฟ หนึ่ง ชั่วโมง ศูนย์แปด ตัว หนึ่งสองหกสาม ก็ ก็โอเคดูดีขึ้น บวก สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ อืม ข้าพเจ้าบันทึกไว้เฉยๆ เหรียญพวกนี้ จดไว้ดูเพราะว่า รออีกนาน เดี๋ยวไปดูอันนี้ดีกว่า ไปดู Shibdog กับชินจา ดูที่ CoinMarketCap ก่อน Shibdog กับชินจา Shibdog กับชินจา ไปดู Shibdog ก่อน Shibdog Shibdog โอ้บวกแปด ตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์ สิบห้า ตัว หนึ่งเจ็ดสาม ก็โอเคขึ้นมาบ้าง ศูนย์ สิบห้า ตัว หนึ่งเจ็ดสาม สำหรับ Shibdog เข้าไปดูกราฟ Shibdog ใน Hotbit หน่อย Shibdog ใน Hotbit ผมเป็นเท่าไหร่เนี่ย สามสิบเอ็ด เหรียญ โอ้ แต่ว่าซื้อไว้เมื่อตอน สิบเจ็ด เหรียญนะ มันก็ขึ้นมาเกือบเท่าหนึ่งแล้ว เอ่อ ไปดูกราฟดีกว่า กราฟ Shibdog ก็ไม่สวยงามเท่าไหร่ อยู่ที่ถ้าในใน Hotbit เป็น ศูนย์ หก ตัว หนึ่งห้าเจ็ดเก้า สำหรับ Shibdog อืม บวกศูนย์ไปอีกหกตัวก็จะเป็น ศูนย์ สิบห้า ตัว ก็ประมาณนั้นแหละ อัตราส่วน สำหรับ เอ็น ยู เอส ดี กับ ยู เอส ดี ที ถ้าไปเทียบเป็น ยู เอส ดี ที ต้องบวกศูนย์ไปอีกหกตัว เฮ้ย หกเก้าอ่ะ เออ ช่างมัน เอ่อ ตอนนี้อยู่ที่ใน Shibdog ศูนย์ หก ตัว หนึ่งห้าเจ็ดเก้า ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นสำหรับ Shibdog แล้วก็ไปดูชินจา ชินจา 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 นี่ก็ไม่ค่อยอยากจะขยับเลย สำหรับชินจาใน ใน Hotbit ใน Hotbit อยู่ที่ ศูนย์ หก ตัว เก้า เก้าเท่าไหร่ก็ไม่รู้ แต่ก็ใกล้จะตัดศูนย์ไปอีกตัวสำหรับใน Hotbit ศูนย์ หก ตัว เก้า แต่ว่าสำหรับ Shibdog นี่ Shibdog นี่ อืม ตอนนี้ Shibdog ก็มีข่าวดีๆเข้ามานะ เพราะว่า Shibdog ตอนนี้เขาก็ไปเทคโอเวอร์ อ่า CoinWheelCap ที่ทำเหรียญ cvc แล้วจะไปเทคโอเวอร์มาทำอะไรหรอ CoinWheelCap เขาทำอะไรอยู่ เขาก็กำลังพัฒนาเรื่องโทรศัพท์ ที่จะใช้งานเกี่ยวกับการเทรด ประมาณนั้น แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือสำหรับ Shibdog นี่ก็น่าจะประมาณต้นปีไตรมาสแรก น่าจะได้อยู่นะ เขาก็จะทำเชนของ เอ้ยไม่ใช่ ชินจา ไม่ใช่ Shibdog ชินจานี่แหละ จะทำเชนของตัวเอง อืม มีโครงการเข้ามา ก็ช่วงต้นปีน่าจะมีอะไรดีๆสำหรับ Shibdog นะ เหรียญน่าจะมีการขยับ สำหรับ shibdog ปัจจุบันอยู่ที่ใน Hotbit อยู่ที่ ศูนย์ หก ตัว แปด เก้า ห้า สี่ สำหรับชินจา โอ้วันนี้บอก เจ็ดจุดเก้าหกเปอร์เซ็นต์ ก็ดี แต่ถ้าใน CoinMarketCap จะเป็นเท่าไหร่เนาะ CoinMarketCap ชินจา ชิปโนบิชินจา อยู่ที่ ศูนย์ สิบห้า ตัว แปด หนึ่ง เก้า อืม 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 ประมาณนั้น วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ เข้ามาจดบันทึกเก็บไว้ดูเฉยๆ ก็คงมีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย จุ๊บๆ